น็อตชมพู่โบกมือลาไทยยกครอบครัวไปเมืองนอก เด็กๆแฮปปี้จอยสุดๆ โตเร็วมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนมสายฟ้าพายุลูกชายสุดที่รักของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาและนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต เพราะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็เตรียมตัวบินไปเรียนไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ชมพู่น็อตนั้นก็ได้พาลูกๆไปดูโรงเรียนเอาไว้บ้างแล้ว เล่นเอาใจหายไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ล่าสุดคู่รักชมพู่น็อตนั้นก็ได้ยกครอบครัวบินลัดฟ้าเช็คอินที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย พอเครื่องแลนดิ้งปุ๊บก็มีการอัปเดตวิวบ้านเมืองสวยๆของชาวเมลเบิร์นมาให้แฟนคลับนั้นได้ติดตามผ่านทาง ไอ จี Story ทันที ยังไงก็เที่ยวให้สนุกนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ